นิทานเรื่องเทวดากับคนขับเกวียน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งอันไกลโพ้น มีชายคนหนึ่งขับเกวียนไปในป่ารกทึบ เพื่อหาฟืนและพืชพันธุ์ธัญญาหาร บังเอิญเกวียนที่ขับไปติดหล่มลึก วัวไม่สามารถจะลากไปไหว และเวลาก็ใกล้พลบค่ำแล้ว
โอ้ย อึบอือหือติดลมเหรอเนี่ยทำยังไงดีล่ะคราวนี้มันจะมืดแล้วด้วย
มา มา มา
ชายหนุ่มผู้นั้นไม่รู้จะทำอย่างไร จึงนั่งร้องไห้พร้อมกับกราบไหว้อ้อนวอนเทวดาให้ช่วย
ท่านเทวดา ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาโปรดช่วยข้าด้วยเถิดข้าไม่รู้จะทำยังไงแล้วได้โปรดเถิด
ทันใดนั้นเอง เทวดาก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าชายผู้นั้น และบอกกับชายผู้นั้นว่า
เจ้าหนุ่ม เจ้าเอาบ่าแบกดุมล้อเกวียนไว้ พร้อมกับเอาไม้เรียวเฆี่ยนวัวให้เดิน เกวียนก็จะขึ้นจากหลุมได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยล่ะ เจ้าต้องทำเอง
ชายผู้นั้นก็ทำตามที่เทวดาแนะนำ เกวียนก็ขึ้นจากหล่มได้
เฮ้ ขึ้นแล้วเจ้าวัวเรากลับบ้านกันได้แล้วล่ะ เฮ้
ความจริงแล้วเทวดาจะแผงฤทธิ์ให้เกวียนขึ้นมาเลยก็ได้ แต่ท่านเห็นว่าถ้าไม่มีเทวดาชายหนุ่มผู้นั้นจะนำเกวียนขึ้นมาได้อย่างไร จึงอยากสอนให้ชายหนุ่มช่วยตนเอง วันข้างหน้าจะได้ไม่ลำบาก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนที่เราจะให้คนอื่นมาช่วยเรา เราต้องช่วยตัวเราเองก่อนนะ